มหัศจรรย์ ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกรกฎ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกตีระฆังใบที่สองน้ำมนต์ใบที่สามอุปกรณ์ทำความสะอาดโอ้โห แม่โว้ยชาวราศีกรกฎไพ่ใบแรกก็ตีระฆังซะแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครั้งนี้ผมไม่ได้บอกคุณผู้ชมว่าให้ไปทำบุญที่วัดไหนเอาเป็นวัดใกล้บ้านคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับแต่ถ้าใครมีโอกาสเดินทางนะฮะมาไหว้พระวิษณุคุณผู้ชมก็เลี้ยวเข้าวัดสุทัศน์ไปตีฆ้องตีละกะตีตีระฆังหน่อยประกาศให้รู้ทุกชั้นฟ้าทุกชั้นดินว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้วันนี้ได้มาทำบุญที่วัดนี้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมผมถึงบอกคุณผู้ชมว่าจงตั้งใจทำไปเถอะครับไม่ต้องมีข้อแม้ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรแต่การทำบุญครั้งนี้จงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะครับอย่าไปมีอคติว่าไอ้นี่ไม่ดีพระไม่ดีนู่นไม่ดีนั่นไม่ดีไม่ต้องคิดครับผมเนี่ยได้ข้อคิดนะมีผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะแกมาบ้านผมนะ ผมก็เลยบอกว่า ไปทำบุญแบบนี้สิพระไตรเอาไปถวายพระแล้วเอาไปวางไว้เนี่ยที่เนี่ย สมมุติว่าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพระวิษณุเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเอาพระไตรไปวางเอ่อไว้ต่อหน้าพระวิษณุแล้วก็เดินเข้าไปถวายพระ นึกออกไหมฮะ เดินเข้าไปถวายพระในวัดสุทัศน์บอกท่านว่าเดี๋ยวทำบุญร่วมกันจะนำบุญตรงนี้แล้วท่านโปรดจงช่วยส่งเสริม แกบอกผมว่าไงมะอาจารย์เราเอาตังเนี่ยหยอดตู้เนี่ยแล้วไปเอาผ้าไตรในวัดเนี่ย ไปถวายพระเนี่ยได้ไหมผ้าไตรที่เขาจัดเตรียมให้อ่ะ โหผมบอกดีเลยผมก็เลยถามเขาต่อว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นเขาบอกอย่างน้อยๆถ้าเราไปซื้อผ้าไตรใช่ไหมเราก็จะไม่ได้หยอดตู้ในนั้นไงแต่ถ้าเราหยอดตู้ด้วยพระเขาเนี่ยก็จะได้เอาเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปช่วยเหลือเณรไปช่วยเหลือหมาแมวที่อยู่ในวัดเออแกคิดดีนะผมก็เลยนั่งนึกในใจกับแกเพราะเวลาแกมาดูดวงกับผมอ่ะแกก็สัญญากับผมเหมือนผมบอกแกว่าอดทนนิดนึงนะเดี๋ยวขับ Mercedes-Benz ได้ผมก็บอกแกอย่างเงี้ย กระโทรคุยนะดูดวงตลอดเลยแล้ววันหนึ่งแกนั่ง Mercedes-Benz มาหาผมโอ้โหแกถอยรถป้ายแดงนะในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ผมก็ชื่นใจนะ แกก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยหนูทำตามสัญญาแล้วเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูเนี่ยจะได้รถเบนซ์เดือนเนี้ย แกก็ทำได้จริงๆแล้วแกก็ขับมาให้ผมดูแต่ไม่ใช่ว่าผมจะดูแม่นหรอกครับคุณผู้ชมผมว่าตัวแกนะปฏิบัติตามที่ผมบอกไอ้ความสำเร็จตรงเนี้ยบุญตรงเนี้ยมันเลยส่งผล จากที่เคยลำบากจากที่เคยเกือบจะล้มละลายไพ่ใบที่สองน้ำมนต์ คุณผู้ชมฟังให้ดีไพ่น้ำมนต์ครั้งนี้เมื่อคุณผู้ชมทำความสะอาดศาลพระภูมิทำความสะอาดบ้านเรือนคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมลองเงยดูดิตรงหิ้งพระเนี่ยมีน้ำมนต์ที่วัดไหนบ้างแต่ถ้าไม่มีไปขอที่วัดใกล้บ้านของคุณผู้ชมแต่ถ้าใครนะฮะผมบอกเลยนะจะไปไหว้พระวิษณุเข้าไปเอาน้ำมนต์เนี่ยที่วัดสุทัศน์หน่อย แล้วคุณผู้ชมเอามาประพรมหรือน้ำมนต์ที่ไหนก็ได้นะฮะคุณผู้ชมเอามาประพรมให้รอบบ้านคุณผู้ชมรอบแรกคุณผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี้ยจงทำลายล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป พอเสร็จอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมอธิษฐานจิตนะครับเข้าไปว่าขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้นำเงินนำทองนำโชคนำลาภมาสู่บ้านของข้าพเจ้าคุณผู้ชมทำแบบนี้ครับทำง่ายๆแล้วเดี๋ยวพรอันเป็นมงคลร้อยแปดประการจะรีบวิ่งมาหาคุณผู้ชมในบัดดลใบสุดท้ายอุปกรณ์ทำความสะอาดครั้งนี้ชาวราศีกรกฎใครมีสตังค์ฟังผมนะ ใครมีสตังค์นะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมซื้อไม้กวาดสักหน่อย ผมเน้นเลยนะชาวกรกฎซื้อไม้กวาดไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดนะฮะไม้ปัดขนไก่ก็ได้นึกออกไหมฮะไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาดถ่านมะพร้าวไม้กวาดแข็งหรืออะไรต่างๆเอาไปถวายวัดนะฮะเอาไปถวายพระใกล้บ้านของคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งก่อนจะถวายนะคุณผู้ชมตั้งจิตให้ดีนะตั้งจิตให้มั่นนะแล้วบอกว่าขอให้การถวายไม้กวาดครั้งนี้จงปัดกวาดอุปสรรคและสิ่งอัปมงคลที่เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าขอให้ออกไปให้หมด ไปทำง่ายๆครับแต่จงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ใครไม่มีสตุ้งสตังเพื่อนสมาชิกนะฮะเหล่า เอฟ ซี ทั้งหลายไม่มีสตุ้งสตังในการทำบุญนะฮะไม่มีสตุ้งสตังนะฮะจะไปวัดวาอารามเปิดฟังไพ่รัตนะเดี๋ยวผมไปทำให้คุณผู้ชมเองอย่างเนี้ยเช้าเนี่ยก่อนจะลงเสียงผมก็ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์มานึกออกไหมฮะแล้วเขาก็จะมีโครงการเลี้ยงพระ เก้าพัน รูปเนี่ยผมก็เพิ่งไปบริจาคมา คุณผู้ชมฟังให้ดี บุญตรงนี้นะ เพียงแค่คุณผู้ชมเปิดฟังนะ ผมขอมอบให้ชาวราศีกรกฎทั้งหมดเลยครับ เอาละคุณผู้ชมก่อนจากกัน ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกนะฮะชาวราศีกรกฎช่วยพิมพ์คำว่าราศีกรกฎให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนา และทำทานเพื่อละจากความตนี นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีกรกฎทุกท่านครับ คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดเอ๊ะบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปลิดทิ้งและอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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